สบายดีพี่น้องป้องไปเบิดสุผู้สุคนพี่น้องมื้อนี้เฮามีภารกิจพี่น้องคือแบบว่ามีอ้ายทางฝรั่งเศสเนาะเพิ่นนั่นได้ฝากเงินมาให้น้องเนาะน้องที่ขายหาบหน่อไม้ขายในมื้อนั้นเนาะเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นว่าบ่จ่ายอันฝากเงินหั่นอ้ายฝากเงินให้น้องเอาไปให้เพิ่นได้บ่ก็เลยรับปากเพิ่นว่าได้เพิ่นอยู่ทางเมืองปารีสกับอ้ายกับหมู่เพื่อนของเพิ่นน่ะนะพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็เจอน้องแล้วแต่ว่าเฮาก็สินำเงินมอบให้น้องเดี๋ยวเฮาสิถามน้องหน่อยหนึงเนาะโอเคพี่น้องสบายดีน้อง
สบายดี
อันนี้คืออ้ายนั่นมีอันผู้ใหญ่ใจดีที่อันอ้ายเคยถ่ายคลิปอันน้องไปอันอิหยังก็
ไปขายหน่อไม้
เออไปขายหน่อไม้แล้วอ้ายมื้อนั้นอ้ายไปเหมาหน่อไม้ชุมเจ้าชุมเจ้าจื้อได้บ่สองคนนี้น่ะบ่
โดย โดย
และเพิ่นน่ะเห็นแหละได้ฝากเงินมาให้อ้ายฝากเงินมานำอ้ายมาให้เจ้าแต่ว่าอ้ายก็บ่มีโอกาสเพราะว่าอ้ายก็บ่ได้ค่อยแล่นขึ้นมานะบ้านอ้ายก็มันไกลมันไกลจากอันบ้านของน้องเพราะว่าอ้ายอยู่เมืองพีนก็มื้อนี้อ้ายก็ได้มาพบมาพ้อแล้วเพิ่นอยากเห็นเนาะอยากเห็นว่าอีหยังเพิ่นเว้าในน้องผู้อันผู้งามๆหั้นเพิ่นเว้าแบบนี้นะก็เลยใช้ละเงินไอ้ลืมบ่จักไอ้ก็มามอบให้ซุเจ้าผู้ละแสนซุเจ้าเป็นนั่นพี่น้องกันบ่
หมู่
เป็นหมู่กันไปนำกันเนาะ
โดย โดย
คืออันซุมน้องนั่นไปหาหน่อไม้ตอนนั้นซุมน้องไปหาแถวใดก็อ้ายขอถามหน่อยหนึ่ง
หาแถวแคมเซ
แถวแคมเซ
แถวแคมเซ่บัดนี้นี่ก็ยังมีอยู่พอมีอยู่บ่
บ่มีแล้ว
บ่มีหาหน่อไม้ไผ่
หาหน่อไม้ไผ่ที่ซุมน้องย่างมาที่อ้ายขี่รถอันมาเมื่อกี้เนี่ยซุมน้องไปขายหยังเมื่อกี้เนี่ย
หาหน่อไม้
ขายหน่อไม้
อ๋อยังมีอยู่ซะเนาะแต่ว่ามีบ่ค่อยหลายแม่นบ่
โดย
เนาะมันมืดแล้วคือแนวนี้เนาะหน่อไม้นี่มันก็อึดแล้วเนาะ
โดย
คือซุมน้องนี่ปกติซุมน้องหาหยังขาย
หาหน่อไม้
หาหน่อไม้
หาผักหาหญ้า
เออหาผักหาหญ้าเออหน่อไม้กับหาผักหาหญ้าแบบเอามาขายนะมาขายอยู่ตลาดเซโปนหยังธรรมดานี่เนาะ
โดย
ปกติน่ะซุมน้องมากันสองคนนี่
มากับหมู่แหน่
อ๋อมากับหมู่หลายคนอยู่เนาะก็สิว่ากับบางมื้อแล้วแต่ว่าไปหาไปหาจักคนก็ไปขาย <laughs> หาสองคนก็ขายสองคน
หาหลายคนอยู่แต่บ่มีหน่อไม้
แม่นบ่ อ๋อแต่บ่มีหน่อไม้หาหลายคนอยู่หน่อไม้มันอึดพี่น้องช่วงนี้ก็มันคือว่าแหละมันสิมันเบิดฤดูฝนแล้วเด้มันเป็นยามหนาวแล้วบัดนี้สิว่าจั่งใดวะบัดนี้มันก็เบิดเนาะเพราะว่าปกติคือน้องซุมน้องขายอันที่ผ่านมาก็เป็นหน่อไม้น้ำหมอกเนาะ
โดย
ก็สิว่ามันออกตามน้ำหมอกหั้นแหละตามน้ำหมอกแล้วบัดนี้พอได้ขายขายกับครอบครัวน้องมีจักคนก่อนน้องเว้ามื้อนั้นน่ะ
มีสิบคน
สิบคนพู้นน่ะ
ทั้งหลานสาวสองคน
เอออยู่เรือนหลังเดียวนี่
โดย
เอออยู่เรือนหลังเดียวสิบคนพี่น้องมื้อนี้ก็มันอาจจะมืดเด้อพี่น้องเด้อแต่ก็ต้องขอโทษขออภัยเพราะว่าแสงมันบ่พอแบบจักแนวใดว่าแบบว่าเลือกมุมจั่งใดมันก็มืดเลือกมุมจั่งใดมันก็มืดเดี๋ยวสิลองเปลี่ยนมามุมนี้เบิ่งน้องๆมายืนเบิ่งพี่เบิ่งดอก ในนี่แหละมันมืดพี่น้องพากันหมุนหาหมุนมุมกล้องแต่มันก็บ่ได้จักเทื่อเนาะคือแบบนี้แล้วเราก็ได้มาพ้อเนาะก็คือแบบเป็นเคสเคสที่สามแต่ก็ยังหลายคนอยู่เราก็พยายามตามหาเนาะคนที่อ้ายกิตติกับอันหมู่เพื่อนของเพิ่นนั่นให้ไปตามหาคันสิว่าก็หลายหม้องหลายบ่อนก็บางครอบครัวเราเราได้เข้าไปแล้วแต่มันก็บ่พ้อแต่นี่ก็ด้วยความบังเอิญนะพี่น้องด้วยความบังเอิญได้มาพ้อน้องอยู่แคมทางเอิ้นน้องน้องบ่อยากปากนำ <laughs> เอิ้นน้องน้องบ่อยากปากนำแม่นบ่
โดย
<laughs> อันนั้นพี่น้องไปหยอกเขาเห็นเห็นเขาอั่นย่างตามแคมทางบัดไปหยอกเขาเขาก็บ่อยากเว้านำติล่ะบัดนี้ <laughs> จั่งใดก็ว่าว่าอ้ายถามหน่อยหนึ่งแบบว่า
ดูเลยจะยองเลยจะยองเลย
เดี๋ยวอ้ายสิถามความรู้สึกหน่อยหนึ่งอ้าย <laughs> อ้ายหยอกแล้วเป็นได้คือว่าก้มหน้าตอนขี่รถกาย
อาย
อาย
โดย
เพิ่นอายพี่น้องเอิ้นหยอกก็บ่จื้อนะเนาะเพราะว่าข้อยก็ขี่รถมาขี่รถมาผัดมันแม่นบ่ว่าสองคนที่เอาอันถ่ายคลิปอันขายหน่อไม้มันเห็นปิดหมวกปิดหน้าแบบนี้ก็ลองเอิ้นเบิ่งรู้แล้วว่าย่างอยู่แคมทางย่างชิกซ้ายแล้ว <laughs> เอ้าอ้ายก็บ่เว้าหลายเนาะอ้ายก็ได้มอบเงินให้พี่น้องมอบเงินให้ก็เป็นของอ้ายกิตติหั้นล่ะอันนี้ก็น้องสาวคนนี้ก็แสนหนึ่งอันนี้ของน้อง
ใจ
อืมอันนี้ของน้องอันนี้ก็ของน้องคนนี้
ใจ
อืมอันนี้แหละคืออันนี้ก็เป็นน้ำจิตน้ำใจจากเพิ่นที่ว่าผ่านอ้ายเพราะว่าอ้ายก็ได้ซ้ำว่าอ้ายก็ได้เอาเรื่องราวของซุมเจ้าแหละไปซ้ำว่าไปเล่าให้ให้พี่น้องเพิ่นเห็นหั้นนะก็เพิ่นก็อยากซอยเนาะซอยแบบว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจเพิ่นก็เห็นเพิ่นฮักเพิ่นแพงบ่แม่นว่าเพิ่นก็บ่คิดหยังเพิ่นก็บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยดอกแต่ว่าเพิ่นอยากซอยก็คือแบบน้ำใจหั้นนะ
ขอบใจเด้อ โดย
น้ำใจเพิ่นอยากซอยอ้ายก็ซุมอ้ายคือกันแบบเห็นอ้ายหยอกอิหยังก็บ่อ้ายบ่ได้คิดอิหยังใดอ้ายก็หยอกเห็นซุมน้องแบบอันนี้อ้ายก็หยอกไป <laughs> อ้ายเป็นอ้ายเป็นคนมักหยอกว่าตรงๆซะอ้ายเป็นคนมักหยอกก็แต่ว่าอ้ายก็ฮักแพงเบิดทุกคนคือนี่แหละอ้ายนำเสนอก็คือพวกน้องก็ได้รับได้รับอีหลีเนาะ
โดย
รับอีหลีนี่ก็เฮาก็สิได้ปล่อยน้องกลับแล้วพี่น้องเดี๋ยวน้องสิหน้ายุ่งจักหน่อย <laughs> ไปหยอกไปหยอกไปหยอกหลายถามหลายเอ้าพี่น้องคลิปก็ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เอออย่าฟ้าวๆแป๊บนึงคืออันซุมน้องย่างย่างไปนี่แต่อันตลาดเมืองสิโปนเข้าบ้านนี่ชุชุน้องย่างทางลัดบ่หรือว่าย่างทางตรงเลย
ทางตรง
ย่างทางตรงเลย
โดย
อันน้องคิดว่ามันไกลหรือไกล
ไกล
ไกล
โดย
มันไกลมันบ่ได้ใกล้ได้แต่แต่อันตลาดเซโปนมาย่างกลับไปกลับมา คันสิว่านี่ประมาณ เจ็ดแปด หลักคันสิบ่กว่าแม่นสิบหลักมันไปกลับก็สิอยู่ประมาณนั้นแหละแม่นบ่ตากล้องแนวนอน
ประมาณนั้นล่ะ
<laughs> ประมาณนั้นเนาะเอาพี่น้องก็คลิปก็ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆเด้อไอ้กิติแล้วก็พี่น้องบ่ว่าพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวที่เพิ่นเห็นเนาะที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดปุ่มติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปเลยมีผู้มาให้กำลังใจตลอดก็ขอบใจหลายๆเด้อขอลาไปก่อนพี่น้องสำนี้บ๊ายบายเพิ่นน่ะ
บ๊ายบาย